สวัสดีครับท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มะเขืออีกแล้วนะครับผมวันนี้พี่มะเขือก็กลับมาอยู่กับเกม Cocktail Night นะครับผมวันนี้พี่มะเขือก็เอาทุนมาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมนะพอดีมันเติมพตังเข้าไปไม่ได้นะท่านผู้ชมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe พี่มะเขือด้วยนะครับผมนะ อ้อย อ้อยนะครับ เอ้ยมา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 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับผมนะ ก็กับทักทายมิตรรักนักปั่นด้วย นะครับผม เอ้ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็จะมาเริ่มนะนะเพราะว่าวันนี้ก็อยากไม่รู้คิดยังไงมาเล่นสาวค็อกเทลนะท่านผู้ชมนะ เออถ้าหมุนไม่เข้าก็จะไปซื้อฟรีเกมนะครับโอ้โหวายไปอยู่ลึกเกินไปไหมพี่ แม่ เพลงก็ดีดนตรีก็เพราะนะครับผมแต่ไม่จ่ายเลยนะครับผมนะ มีวายมาเคกินต่อไปที่คูณสองมีวายมาอีก อืม ติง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  ติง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 มีวายมีรายการจ่ายไหมอือ ลุ้นเลยท่านผู้ชมลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลยฟรีเกมลุ้นเลยนะ เฮ้ย อือหืออ่าไหลไหมล่ะ ไหลไหม scatter อือหือมาเป็นรางวัลก้อนโตหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับผมดีเจมะเขือก็จะจัดเป็นที่ bet หนักๆหน่อยนะโอ้โหไม่เข้าเลยนะอือ สำหรับรายการจ่ายเกมนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็จะเป็นสามสัญลักษณ์เหมือนกันเลยนะสามสัญลักษณ์สามสัญลักษณ์ที่เหมือนกันนะครับผมเรียงกันหนึ่ง สอง สามแต่ว่ามันดีที่ว่ามันอยู่ช่องไหนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ มันก็จ่ายให้เหมือนเดิมนะแต่ว่ามันต้องมีสาม สามตัวนะที่เหมือนกันสามช่องสามแถวนะครับผมนะ อือหือไม่เข้าเลยไม่มาเลยท่านผู้ชม อือหือมาไปที่เท่าไหร่กันดี จัดกันที่ แปดสิบเลยท่านผู้ชมนะครับแปดสิบเอาสักห้าสิบ รอบนะท่านผู้ชมนะเปิดเทอร์โบด้วยนะ ลุ้นกันไปเลยวันเนี้ย ถ้าสาวค็อกเทลได้จ่ายนะท่านผู้ชมนะจ่ายหนักนะครับผมถ้าไม่จ่ายก็ไม่จ่ายเลยนะ เนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้เลยโอ้โหจะไหวไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ท่านผู้ชม อืมสิบ ไม่มีอะไรมาเลยนะผู้ชม มารอดูกันไปยาวๆนะ ยังยังมันยังไม่จบโอ้โหมีเจมาแต่ไม่เข้านะ เอาสักหน่อยสิเอาสักหน่อยสินะ นี่จะนี่ใจจะไม่ให้เข้าอะไรเลยบ้างเลยเหรอจ่ายมาทีละยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มนะ โอ้โหมีวายมาโอ้เน้นเน้นเท่าไหร่คูณสองบาทเจ็ดร้อย แม่ก็ยังพอชื่นใจนะว่าจะไม่จ่ายนะผู้ชม โอ้โห scatter มาสามแต่ไม่เข้าเลยนะ เอาลงเอาลงเอาลงก่อนท่านผู้ชมมาลงก่อนลงก่อนนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ละสามสิบดีกว่านะครับผมนะแบบนี้อันตรายเกินไปนะดูท่าทางแล้วนะ อือหืออือหืออือหือ นะ โอ้โหเต็มแผง เอาละเข้าไหมล่ะเข้าเอามาคุณผู้ชมนะเบ็ดที่เจ็ดสิบบาท เอายังไหลต่อยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ท่านผู้ชมมาสิบแถวสามเข้าไหมมีสิบไม่มีสิบมาท่านผู้ชม อือหือนะก่อนจะเข้าฟรีเกมเราก็รับกันไปก่อนที่ สามพัน กับยี่สิบสี่ บาทนะจ๊ะเป็นรางวัล mega win เลยทีเดียว เฮ้ยนั่นแหละครับที่แน่นอนนะผมเข้าฟรีเกมนะจ๊ะ อย่าเหลี่ยมนะอย่าเหลี่ยมนะอินหนูอย่าอย่าเหลี่ยมมีวายสองตัวมาแบบนี้เอ็นไงล่ะคูณสี่ นะครับโอ้โหท่านผู้ชมแก้ววายมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆท่านผู้ชมนะตามสี่เจ็ดร้อยแปดสิบแปดท่านผู้ชม โอ้โหจ่ายต่อหน่อยสิโอ้โห ลืมเอาเทอร์โบออกนะแบบนี้มันเร็วเกินไปนะมามาคูณสองมาที่เท่าไหร่สามพัน เฮ้ยกูไปเบ็ดสูงแน่แบบเนี้ยไม่อยู่แล้วอ่านะ โอ้โห อ๋อให้แค่นี้เหรอ จริงดิ โอ้โหพอตัวคูณเยอะท่านผู้ชมนะนางก็ไม่จ่ายนะไม่เป็นไรนะ เบ็ดสู้ไปเลยนะท่านผู้ชมนะมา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 นะ ไม่ไหวไม่ไหวนะเอาที่เบ็ด หนึ่งร้อยนี่แหละท่านผู้ชมนะแต่ว่าเอาเป็นเทอร์โบออกเพราะว่ามัน เร็วเร็วเร็วไปนะพี่เขือดูกับมันไม่ทันจริงๆนะ เออเออเอาสิเอาต่อเอ้ยสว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 ยเบ็ดที่ราคาหนึ่งร้อยแบบนี้ โอ้โหเปิดมาสวยเลยนะผู้ชมแบบนี้เปิดมาสวยเลยนะ ไปไหลไปไหลไปลูกไหลไปไหลไป ไปให้สุดแล้วหยุดเข้า free game นะลูกนะ bet ราคาหนึ่งร้อยนะ ไปให้สุดแล้วหยุดที่ free game หยุดแล้วได้ด้วยนะไม่ใช่ไปหยุดเฉยๆนะ มาเซเอาเซมาเซ โอ้ยเงียบเงียบท่านผู้ชมเงียบเงียบ เงียบเลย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 นะ อืม เราจะไปทำการสะเดาะเคราะห์กันไหมท่านผู้ชม เราลองไปสะเดาะเคราะห์กันดูไหม อืมนะ เฮ้ยยังไง ยังไงยังไง เดี๋ยวเราทำการสะเดาะเคราะห์กันดีกว่านะอย่างนี้ไม่ไหวแล้วโอ้โหหนักหนักสะเดาะเคราะห์หนักไป โอ้ก็ยังหนักอยู่นะผู้ชมนะ โอ้เอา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 ต่ำๆดีกว่าผู้ชมนะสะเดาะเคราะห์ อ่าเอาอ่ะไป ซื้อที่พันห้าสัก ถ้ามันจ่ายมันต้องจ่ายแหละนะท่านผู้ชม เอ้ยเลยไปอีกแล้ว เงียบ เออเออ โอ้โหไม่มา ซื้อพันห้าจ่ายมาห้าร้อยแล้วท่านผู้ชม เอาเน้นๆละแบบนี้โอ้ตัวคูณเยอะแล้วเยอะเยอะเลยเยอะเลยเยอะเลยจ่ายไหมโอ้ยนะ ตัวคูณมีสี่มีหกมีแปดท่านผู้ชม โอ้ย โดนละมั้ง อ้าวมาต่อท่านผู้ชมนะคูณสี่ โอ้โหจ่ายน้อยด้วยนะ ตามเหลี่ยมของนางเลยนะตัวคูณมาเข้านะ แต่เข้าที่ตัวจ่ายน้อยนะเนี่ยแบบเนี้ยเลยโอ้โห เอาเซ เอามา สรุปรอบนี้สะเดาะเคราะห์ขาดทุนนะครับท่านผู้ชมนะสะเดาะเคราะห์ขาดทุน เออ เอาสิย้ำอ่ะทำไมอ่ะย้ำไปอีกอ่ะ อ่าเอาสิ ยังไงมันก็ต้องการันตีสี่ตัวแล้วท่านผู้ชมนะ เอาสิ โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบสี่บาท อือหือ โอ้โหไม่นะไม่นะ โอ้โห ไอ้ อือ โอ้โหรอบนี้ก็ขาดทุนนะผู้ชม คิดยังไงนี้มาซื้อฟรีเกมรัวๆเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออห้าห้าตัวห้าห้าตัวโอ้เลยห้าตัวไป เลยห้าตัวท่านผู้ชมสิบสองรับหมุน <laughs> หวังว่ารอบนี้คงจะไม่เกลือนะ มา เออ เอามามาอีก มาอีกเอาอีกมาอีกเอาอีกมาอีกเอาอีก อ่ะมาสิเอามาไม่เข้าแต่ก็ได้อยู่ท่านผู้ชมนะแต่ว่าก็ยัง ขาดทุนอยู่เหมือนเดิมนะ เอาสิ ไม่ตรงรายการจ่ายนะ เอาไอ้ซื้อไปเยอะนะพ่อหลายรอบนะพ่อ อ่า คูณแปดโอ้โหตัวจ่ายมันน้อยมากเลย ยิบกี้มากเลยตัวจ่ายมันนะเมื่อกี้ อือหือเงียบท่านผู้ชม ฮ่า เราจะย้ำกันอีกไหม ไม่สนใจย้ำไปเลย อือหือ อ่า เอาเซ เน้นซื้ออย่างเดียวละคลิปเนี้ย ขี้เกียจมาลุ้นๆกันไปเลยมาเอาสิ อ่าสามร้อยยี่สิบนะ มา มาอ่าแน่ โอ้โหรอบนี้กำไรว่ะ เอาสิ เปลี่ยน bet เปลี่ยน bet เปลี่ยน bet ท่านผู้ชมมาดีแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเราเปลี่ยนขึ้นไปเลยนะ อ่า bet ร้อย bet ร้อย ซื้อเท่าไหร่นะวันสักครู่นะเออเฮ้ยจัด ยังไงก็ต้องจัดท่านผู้ชม เอามา เออ นั่นแหละนั่นแหละสิบรอบหมุน มาสิเอาสิ สามแถวแบบนี้ <laughs> เป็นไง บอกแล้วว่ามันมามันมาท่านผู้ชมมันมามันก็มาจริงๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมบอกแล้วว่ามันมานะ เราต้องซื้อร่อมันก่อนนะครับผมนะอันนี้เดาครับท่านผู้ชมนะอันนี้คือเดาเลยนะครับผมไม่มีอะไรตายตัวนะ นั่นเห็นไหมล่ะ วายมาสะด้วยกินต่อมีรายการจ่ายต่อไหมมีท่านผู้ชมมีเฮ้ย ไหลลูกไหลไปไหลไป รับมาอีก สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทท่านผู้ชม อ้าวโห เอาสิ เป็นไงล่ะ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทท่านผู้ชม รับเนื้อเนื้อเน้นๆเลยนะเนี่ยโอ้โห นะ นะครับผมนะเดี๋ยว พี่มะเขือปัดเศษดีกว่า นะครับผมน่าจะเอาออกไปนะสี่สองทวนๆเลยนะ อ้าวโอ้โห เออคิดจะไม่เข้าอะไรบ้างเลยเหรอ เออเออ แตกนอกแบบนี้ก็ได้นะแบบนี้แต่ก็ไม่แตกนะทำไมไม่เข้าใจนะ คงจะยากท่านผู้ชมนะคงจะยากแบบว่างี้นั่นไงเห็นไหม ไง เหมือนจะหลอกล่อเรานะผู้ชมนะเหมือนเขาจะหลอกล่อนะครับผมเราต้องรู้ทันเขานะท่านผู้ชมนะ โอเคสำหรับวันนี้พี่มะเขือก็ต้องลาก่อนนะครับผมแบบนี้ก็โฟยเขาว่ามันได้มาแบบสมมาพาควรแล้วนะท่านผู้ชมนะครับผมนะเราได้มาเราก็ต้องหยุดนะท่านผู้ชมนะเราไม่ควร ไปต่อนะครับผมเพราะว่าการพนันทุกกรรมนั้นมันมีความเสี่ยง อยู่แล้วนะครับผมนะอย่าเอาความเสี่ยงมาทิ้งไว้ไว้ที่เรา นะท่านผู้ชมนะครับยังไงก็ก่อนที่จะจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่มะเขือด้วยนะจ๊ะ โอเคครับผมวันนี้ก็ พูดพร่ำทำเพลงมาเกินมากเกินพอนะท่านผู้ชมนะ ยังไงพี่มะเขือก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ